สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงานคุณธรรมต้านทุจริตวันนี้เราจะมานำเสนอ การทำลูกประคบสร้างอาชีพ
สวัสดีค่ะตอนนี้พวกเราอยู่ที่หมู่บ้านบ้านใหม่พัฒนา
สวัสดีค่ะ
อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะมาเรียนรู้ภูมิปัญญาของชาวบ้านค่ะ ด้วยการทำลูกประคบแก้ปวดเมื่อยค่ะ โดยเรามีวิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำลูกประคบของพื้นที่ด้วยค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะ เราอยู่กับท่านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรในหมู่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกหนูจะมาเรียนรู้การทำลูกประคบอะค่ะ เลยอยากถามคุณย่าว่าสมุนไพรที่อยู่ในลูกประคบมีอะไรบ้างและมีสรรพคุณยังไงคะ
ค่ะ ได้ค่ะ คือสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยคือจริงๆแล้วมันลูกประคบมันมีหลายสูตรเนาะ แต่เราเอาสูตรกลางๆที่ใช้กันทั่วไปนะคะ ก็จะมีที่เราใช้เยอะที่สุดก็คือจะเป็นไพลค่ะ ไพลประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ ค่ะ และตัวที่สองก็จะเป็น ผิวมะกรูดค่ะ เราก็จะพยายามเอาแต่ตัวผิวนะคะ ตัด ตัดเนื้อออกให้เยอะที่สุดค่ะ สองร้อยกรัมค่ะ และตัวที่สามคือใบมะขามนะคะ สองร้อยกรัมเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ตัวที่สี่ ใบส้มป่อยค่ะ สองร้อยกรัมนะคะ ตัวที่ห้าเป็นตะไคร้เนาะ ตะไคร้ สองร้อยกรัมเช่นเดียวกันค่ะ อ่า ตัวที่หกจะเป็นขมิ้นชันนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ ค่ะ แล้วจะมีเกลือแกง หกสิบ กรัมนะคะ แล้วก็การบูน สองช้อนโต๊ะ พิมเสน สองช้อนโต๊ะค่ะ เอามาแต่งกลิ่นนะคะ ส่วนผิวมะกรูดเนี่ยก็มีน้ำมันหอมระเหยเนาะ ทำให้บำรุงหัวใจ แล้วก็ให้เราสดชื่นนะคะ ส่วนตัวที่สามเป็นขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันนี่ก็แก้คันนะคะ แก้คัน สมานผิวด้วย แล้วก็แก้อักเสบด้วยค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นใบส้มป่อย ใบส้มป่อยเนี่ยรักษาเกี่ยวกับโรคผิวหนังเนาะ แก้คันอะไรต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายค่ะ แล้วก็อีกตัวนึงคือใบมะขาม ใบมะขามมีรสเปรี้ยวนะคะ ก็ใช้แก้คันได้ แล้วก็เหมือนกับเป็นคล้ายๆกับตัวชำระผิวพรรณเราให้สะอาดขึ้นนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็น ตะไคร้ ตัวตะไคร้เนี่ยถ้าในสูตรของลูกประคบเราจะเอามาแต่งกลิ่นนะคะ
ต่อไปนะคะ จะเป็นการใส่เกลือนะคะ
นะครับ
เกลือของเราจะมีรูปร่างและขนาดใหญ่กว่าเกลือปกตินะคะ เป็นเม็ดใหญ่กว่า ต่อไปจะเป็นพิมเสนกับการบูนนะคะ สองตัวนี้แยกยากนะคะ เราต้องดมดูก่อน
อันนี้การบูนอันนี้พิมเสน
ต่อไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ
ครับ ต่อไปจะเป็นการทำลูกประคบ หนึ่ง จะมีผ้าดิบ ครึ่งหลา ผ้าดิบครึ่งหลาน ลูกประคบลูกใหญ่หนึ่งลูก ลูกลูกเล็กสี่ลูก
และสำหรับเชือกที่เอาไว้มัดลูกประคบนะคะสำหรับลูกใหญ่จะมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรและลูกเล็กจะมีขนาด หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการห่อลูกประคบนะคะ โดยเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญสาธิตการห่อลูกประคบให้พวกเราดูก่อนค่ะ
ค่ะ อันนี้เราจะใช้ขนาดเล็กเนาะ ขนาดเล็กเนี่ยเราก็จะใส่ลูกประคบเอใส่ลูกส่วนผสมที่เราผสมเสร็จแล้วใส่เข้าไป ค่ะ น่าจะพอแล้วเนาะ
ปริมาณเท่าไหร่เราต้องกะไหมคะหรือว่าชั่งตวงเอา
อ่าคือถ้าผสมแล้วเนี่ยเราก็กะเอาว่าเราจะเอาลูกเล็กลูกใหญ่เพราะว่าลูกประคบเนี่ยคือจะเอาลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่เราเลยเนาะ อ่าแล้วทีนี้พอเราอันนี้ปุ๊บอะคลุ ใส่เข้าไปตรงกลางนะคะเราก็จะ จับมัดนี้อ่าอันนี้คือลูกเล็กเราก็จะ คือให้แน่นๆเลยนะคะ ให้แน่นๆเลย การมัดของเราจะมีสองวิธีเนาะมัดแบบ มัดตายเลยนะคะ แล้วก็ มัดแบบนี้ก็ได้นะคะ รัดแบบนี้ก็ได้ ค่ะแบบนี้ก็ได้นะแต่ที่เรามัดอย่างนี้เพราะว่าลูกประคบสดเนี่ยเวลาเราไปประคบแล้วมันก็จะนิ่มลงใช่ไหมเราก็สามารถมาแก้ดึงให้มันแน่นขึ้นได้ค่ะก็จะได้รูปประมาณนี้แล้วก็พอเราจับเนี่ยปุ๊บเนี่ยเรา มันก็จะมีเห็นไหมพวกขมิ้นพวกอะไรซึมออกมาค่ะเพราะฉะนั้นถึงไม่เอาไปตำเพราะถ้าตำเนี่ยน้ำมันจะกระเชาะออกมาเลยก็จะประมาณนี้ค่ะไปใส่ใหม่ก็ได้ ก็ใส่เห็นไหม
แล้วก็สอดทั้งสองเชือก
ใช่ค่ะ อืม แล้วก็ตรงนี้อืม จริงๆถ้าเรา
ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกประคบจากสมุนไพรหลังบ้าน เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างรายได้และอาชีพที่สุจริตให้กับครอบครัวและชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยการที่นำทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ต่อยอดให้กับครอบครัวและชุมชน รวมไปถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าค่ะ
ซื่อสัตย์คือเกราะป้องกันใจ
โปร่งใสคือแสงสว่างของสังคม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ